Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of Put a little bit of shit, put a little bit of shit, put a
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ภคินวาไรตี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้า Forza สามห้าศูนย์ หรือว่าเจ้าดินดำของผมนะครับ ที่ผมได้ไปทำท่อที่ร้านเฮียชิงมานะครับ วันนี้จะมารีวิว การใช้งานเป็นไงบ้าง แล้วก็อัตราเร่งเป็นไงบ้างนะครับ นี่ สภาพท่อนะครับ ก็คือ หลังจากที่ผมวิ่งไปพิษณุโลกมานะฮะ ระยะทางประมาณ สามร้อยแปดสิบ โลไปกลับก็ประมาณเกือบเจ็ดร้อยกว่าโล เกือบแปดร้อยโลนะครับ นี่ คือเดี๋ยวเราจะมาเล่าดูครับว่า ตั้งแต่ทำท่อมาเนี่ยเป็นไงบ้างนะ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงท่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คืออัตราเร่งก็ผมรู้สึกว่ามันมันติดมือมือขึ้นมาเร็วจนบางทีเราเหวอหรือว่า มันจะไม่ร่วมกันกับ ชุดข้างที่ผมไปทำมาที่ร้านนวมินทร์หกแปดนะ นะครับ ผมก็ไปทำชุดชามมาตอนที่เปลี่ยนสายพานนะ อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี นี้ก็ ก่อนหน้านี้ผมก็ไปทำท่อที่ร้านเฮียชิงหรือว่าชอเจริญยนต์มาก็รู้สึกว่า เสียงนี่แบบนุ่มเพราะมากนะครับผมชอบตรงที่ว่า มันสามารถขึ้น อุทยานได้นะครับขึ้นเขายงเขาใหญ่ได้หมดเลยเพราะว่า ช่องอยู่บ้านเป็นของน้องบูมเขาเนี่ยเขาไปมาแล้วนะครับแล้วก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วครับว่าว่ามันสามารถขึ้นได้เพราะเสียงไม่เกิน นะครับไม่เกินเก้าสิบห้าเดซิเบลนะครับ ก็โดยรวมนะครับ ประทับใจครับเกี่ยวกับเรื่องท่อนะครับก็คือแนะนำนะครับใครที่อยากต้องการผ่าท่อผ่าหมก นะครับปาก หนึ่งจุดหก นะครับที่ร้านชอเจริญยนต์ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งคอทั้งทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณรวมหมดประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจก็คือไปทำที่ร้านได้เลยนะครับต้องโทรไปจองก่อนนะครับสามารถกดผ่านลิงก์ ของ Google นะครับ search ก็แล้วก็โทรโทรถามได้เลยว่ามีคิวว่างไหมนัดวันเวลาอีกทีนะครับ ก็นี่มีผู้ช่วยรีวิวเนาะ มายังไงกันเนี่ยเต็มเลย อืม โอ้โห นี่ก็คือผู้ชมของเรานะครับที่มาชมตอนรีวิววันนี้นะครับนี่ครับเด็กๆวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะฮะ แอบมาชมเรา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อรอบเดินเบากันนะครับ เป็นไงบ้างครับนุ่มนะครับนุ่มไหม ก็ ถ้าใครอยากจะ ฟังเสียงเพราะก็คือใส่หูฟังนะครับลองใส่หูฟังเดี๋ยวเราจะลองเบิ้ลให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพอดีถ่ายคนเดียวเนาะ ก็จะลำบากนิดนึงนะครับเสียงเดินเบาก็ ออกมานุ่มๆนะครับพอๆดีนะครับ ก็ แนวแบบว่าผ่าเนี่ยปากมันก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ ไม่มีใยแก้วนะครับข้อดีคือไม่มีใยแก้วเราไม่ต้องพะวงนะครับจากเมื่อก่อนผมใส่ท่อแต่งนะครับ ก็คอยอัดใยแก้วอยู่ตลอดแล้ววิ่งทางไกลๆเนี่ยมันมันมันรู้สึกว่ามันจะเปลืองใยแก้วเพราะมันร้อนนะครับ ก็คอท่อก็คือใต้เบาะเนี่ยก็ก็ไม่ร้อนนะร้อนไหมร้อนแต่รู้สึกว่าร้อนน้อยลงนะครับ พอผมวิ่งทางไกลผมไปถึงบ้านผมก็ลองเปิดใต้เบาะดู คือมันมัน มัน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 แปลกมันมันผมว่ามันน่าจะไม่อั้นนะแล้วก็ตรงนี้มันโล่งกว่า มันก็เลยไม่เก็บความร้อนสะสมขึ้นไปบน U-box นะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ผมได้อัปเกรดนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยวิ่งทางไกลนะ เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์ก่อนแป๊บนึง โอ้ยโทรศัพท์ก็ค้างเนาะไม่ค้างหรอกแต่ว่าไมค์มันติด ในช่องผมนะฮะมีคนมาถามนะครับหลายคนนะครับ เกี่ยวกับไอ้ เกี่ยวกับตัวนี้ กล่องท้าย แล้วก็แหลก แหลกตัวนี้ก็ไปทำมาที่ร้านสามสองศูนย์ เอส พี นะครับในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับจาก อี พี ก่อนหน้านี้นะครับไปหาดูได้นะครับผมติดตั้งมาประมาณเก้าเดือนจะสิบเดือนแล้วเนาะก็ใช้งาน ใช้งานได้จริงครับวิ่งไกลๆ นะครับยังไม่หักไม่กิ่วเลยนะครับนี่ก็มีสนิมนิดหน่อยนะตัวนี้ จอดตากฝนตากแดดเนาะวิ่งใช้งานกล่องนี้ผมก็ซื้อมา ในราคาจำไม่ได้ว่าเจ็ดร้อยบาทนี่แหละรวมส่งตอนนั้นมันเซลล์ของ Lazada หรือว่า Shopee นะผมจำไม่ได้ละ ถ้าใครสนใจก็คือทักมาคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวจะลงลิงก์ให้ กล่องตัวนี้นะยี่ห้อนี้นะ ไม่ต้องซื้อแพงครับตัวนี้ก็ใช้ได้ครับผมไปมาทั่วแล้วจันทบุรีบุรีหนองคายพิษณุโลกนะครับ อ้อมไปทั่วไปแล้วครับน่าจะวิ่งมาต่ำกว่าสี่ห้าพันโลแล้วเนี่ยก็ยัง ยังไม่หลุดยังไม่อะไรเนี่ยยังแน่นอยู่เลยนะครับ ก็ตอนแรกก็ว่าจะไม่ใส่แล้วครับกล่องพอใส่กระเป๋าแล้วรู้สึกว่าแม่บ้านบ่นว่าลมมันหวนแต่ทีนี้มันเห็นระบบแอโรไดนามิกมันดีเนาะตัวเนี้ย มันไม่ค่อยหวนแล้วก็นั่งพิงได้ด้วย แม่บ้านชอบจะหลับ หลับจริงนะครับผมบอกเลย อันนี้ก็ใช้งานได้จริงผมใส่อะเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูว่าตอนใส่ของอะผมเอาของมาขายด้วยนะเวลาผมไปต่างจังหวัดพิษณุโลกผมก็จะเอากล้วยมามาขายที่ออฟฟิศ ก็ใส่ทีเป็นเกือบสิบโลเลยนะครับเสื้อผ้าด้วยหนัก เอาอยู่ครับ อยากแข็งแรงครับยี่ห้อนี้ ผมไปติดตั้งที่ร้านสามสองศูนย์ เอส พี นะแล้วก็ผมได้ไปอัปเกรด ตัว ตัวนี้ด้วยนะไฟตัดหมอก นี่ครับ ขนาด ยี่สิบ วัตต์นะครับ สว่างมาก ตัวนี้ตัว ยี่สิบ วัตต์ที่ติดกับตัวนี้มันจะเป็น boost boost เพิ่มอีกอีกอีกหนึ่งร้อยบาทนะ ออกสองข้างเนี่ยร้อยหนึ่ง นะครับ ก็ราคา สองพันเก้าร้อย แล้ว boost อีกร้อยหนึ่งก็เป็น สามพัน แล้วก็ค่าแรงอีก อ่าสองร้อยบาท แล้วก็ผมติดตั้งแต่ด้วยก็บวกกับประเด็นตรงนั้นเลย ก็เปลี่ยนแต่ใหม่ด้วยนะครับ สวิตช์เปิดปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดปิดไฟตัดหมอก ไฟสปอตไลท์เราก็กดประมาณสามครั้งสาม step นะครับ จะไม่มีไฟสูง ถ้าไฟสูงก็ต้องกดไล่เอาตรงนี้เอานะครับ กดสามครั้งมีขาวแล้วก็มีเหลืองแล้วก็มีขาวเหลืองนะครับสาม step สว่างมากนะครับ ผมบอกคำนึงว่าสว่างมาก จากที่ผมวิ่งพิษณุโลกเนี่ยพิจิตรเนี่ย เส้นพิจิตรเนี่ยจะมืดมากนะครับ ผมวิ่งจากกรุงเทพเนี่ยออกประมาณเลิกงานหกโมง ผมก็จะออกประมาณเกือบทุ่มนะฮะ ไปถึงเส้นพิจิตรก็มืดนะครับ แต่เส้นสายเอเชียเราเนี่ยสว่างนะเพราะมีสปอตไลท์เนาะ ตามทางมันจะมีไฟส่องถนนอยู่แล้ว แต่พอเข้าตรงนั้นปุ๊บมืดครับ มีตัวนี้ครับจบเลย สว่างมาก แต่เราพยายามปรับอย่าให้มันแยงตาชาวบ้านเขานะครับ ผมใช้สีขาวเป็นไฟต่ำ แล้วก็สีเหลืองเป็นไฟสูงเนาะ โอเคเลยครับ รับประกันหนึ่งปีด้วยนะครับร้านนี้ก็จบที่สามสองศูนย์ เอส พี เหมือนเดิมครับ สปอตไลท์เล็กๆนี่ครับไม่ต้องเอาใหญ่ ตอนแรกเขาแนะนำว่าให้ผมใส่ crash bar เนาะ crash bar เพิ่มออกมาแล้วก็จะได้ใส่สปอตไลท์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น อ่าห้าสิบวัตต์หกสิบวัตต์ร้อยวัตต์ ผมบอกว่าผมผมผมไม่ชอบใหญ่ๆ ผมชอบแบบเนี้ยนะครับ ไม่ชอบเกะกะ ผมว่าเป็น touring ที่แบบ มี touring จ๋ามาก แต่ก็คือวิ่งใช้งาน นะครับ ผมวิ่งจริงตอนนี้เลขไมล์ผมอยู่ที่ประมาณสองหมื่นหมื่นเก้าแล้วจะหมื่นเก้าแล้วหมื่นแปดกว่าจะหมื่นเก้าแล้วนะครับ รถสองปี แต่ว่าส่วนมากจะจอด ถ้าอยู่กรุงเทพผมจะจอดผมใช้พีซีนะครับ คันนี้จะไว้วิ่งทางไกลวิ่ง touring วิ่งกลับบ้าน หนองคายเนี่ยผมไปสี่รอบแล้วนะครับ ก็ที่ไปงานศพแม่ผมก็ใช้คันนี้ครับไป หนองคายนะครับ แล้วก็ พิษณุโลกก็ข้ามมาออกเส้นภูเรือ ออกเส้นวังสะพุงแล้วนะครับ ก็คือสบายครับฟอร์ซ่าวิ่งวิ่งขึ้นเขานะครับ ช่วง นครไทยนะครับ ไป ทางด่านซ้ายที่จังหวัดเลยก็เอาอยู่ครับคนเดียว แต่ต้องเปลี่ยนยางด้วยนะนี่ยาง ผมแนะนำเลย ตัวนี้จบจริงครับ Pirelli Angel ครับ จบที่ห้าพันนิดๆครับ แล้วก็จุกลมนี่ก็แพงครับจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่แต่แต่แพงครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมีอะไรกันที่เรายังไม่อัปเกรด มีอะไรอีกนะ น่าจะหมดแล้วมั้งเนาะ ก็ โดยรวมแล้วนะครับ ประทับใจมากเกี่ยวกับ ตัว ตัวตัวตัวท่อไอเสียนะครับ โอเคเลย อ่ะเราเราเราลืมเล่าถึงความเร็ว ผมใช้ความเร็ว top speed เนี่ย อ่า อยู่ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ บวกบวกหนึ่งร้อยสี่เลยนะครับ เคยได้ถึงหนึ่งร้อยหก อันนี้ผมเล่านี่คือความจริงนะผมขับรถเร็วผมบอกเลย เคยยืนพื้นถึงหนึ่งร้อยหกสิบเคยได้หนึ่งร้อยหกสิบประมาณหลายกิโลเหมือนกันวิ่ง ยาวๆเนาะดัน ก็คือ มันได้แต่มันจะช้านะมันจะมาช้าตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นมาเนี่ยหนึ่งร้อยหกเนี่ยมันจะช้าตั้งแต่ร้อย ร้อยยี่ ร้อยหนึ่งมาร้อยยี่ร้อยสามเนี่ยเร็วมากร้อยสี่เนี่ยก็เร็ว แต่พอมาถึงตู้ช่วงร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบห้าแล้วเนี่ยเริ่มมาร้อยหก มาไม่มามาแต่มาช้าครับ น่าจะต้องเปลี่ยนโครงเปลี่ยนแคมอีกมั้งนะแต่ว่าก็พอแค่นี้ก็พอแล้วพอใจแล้วครับประทับใจแล้ว ต่อไปก็น่าจะอัปเกรดน่าจะไปทำผ้าเบรก นะครับเดี๋ยวจะไปทำผ้าเบรกเดี๋ยวจะมาลงให้ดูอีกทีว่าไปทำร้านไหนนะครับเดี๋ยวแนะนำอีกที นะครับหรือว่าใครจะเป็นสปอนเซอร์ก็ยินดีนะครับ นี่นะครับผม ก็โดยรวมนะครับ ประทับใจครับ ประทับใจท่อนะครับแล้วก็กล่องนี้ก็คือโอเคแล้วเดินทางไกล เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดนะครับวันที่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกาเนี่ยจะมีออกทริปร่วมกันกับ คุณเบียร์นะครับช่องเที่ยวจังมึงนะครับทุกคนอาจจะ ไม่รู้จักหรือว่ารู้จักแล้วนะครับแต่เดี๋ยวถ้าใครไปทริปนี้เดี๋ยวไปเจอกันครับที่สวนผึ้งนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
วิถี biker มันก็จะเท่ๆหน่อยนะครับ ขึ้นเหนือล่องใต้ไปไหนก็สะดวกรวดเร็ว ถึงแม้ฝนจะตกแดดจะร้อนเราก็ไม่หวั่นนะครับ เพราะหัวใจเรารักสองล้อ วิถี biker Forza สามห้าศูนย์ อุ๊ย อย่าลืมกดติดตามช่อง PakinVariety ด้วยนะครับ สวัสดีครับ